สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรคิมพาเลาะเกษตรคิมผู้จะพาพี่น้องปองป่ายไปเลาะตามสถานที่ต่างๆ และก็เฮ็ดกิจกรรมต่างๆ ไปพร้อมกับเกษตรคิมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่เพิ่นมากินกุ้ง ที่นากุ้งยายตุ๊พร้อมกับกิจกรรมดีๆ อย่างเช่นการย่างเลาะคลองส่งน้ำด้วยไฟฟ้า และก็การให้อาหารกุ้งเล็กๆน้อยๆนะครับ จั่งใดก็หวังว่าทุกท่านสิมีความสุขกับคลิปนี้ คลิปนี้อาจจะบ่ได้ตัดต่อหยังออกนะครับ เป็นคลิปดิบๆที่เอามาเรียงกัน เพราะว่าเกษตรคิมอยากจะเก็บความรู้สึกความทรงจำดีๆนี้ไว้นะครับ จั่งใดบ่เสียเวลาไปติดตามคลิปสนุกๆน่ารักๆคลิปนี้กันเลยครับ
คลองอะไรคะพี่ตุ๊ก
เข้าคลองส่งน้ำด้วยไฟฟ้า
คลองส่งน้ำด้วยไฟฟ้า อันนี้ก็คือดูดน้ำจากเขื่อนแล้วก็ทดลงไปใช่ไหมคะ
ใช่ ไหลไปตามแรงโน้มถ่วงลงไปเรื่อยๆ
เกษตรคิมพาเลาะครับ แนะนำหน่อยครับ เรากำลังจะไปที่ไหนกันครับผม
เราจะไปดูที่ว่าน้ำมันออกมาตรงไหน
อ๋ออันนี้มันมันเดินได้ใช่ไหม
อ๋อ
เดินได้เดินได้ แต่ว่ามันก็จะคาย
อ๋อ ที่กระโดดมาฝั่งนี้เพราะว่าจะคันใช่ไหมครับ
<laughs> มันที่เดินน้อย
ตรงนี้อายุกี่ปีแล้วครับ
สี่สิบ
จากนี้ไปเหลืออีกเยอะไหมที่ได้น้ำอ่ะ
พื้นที่เยอะอยู่นะ
พื้นที่รับน้ำประมาณกี่ไร่คะส่วนเนี้ย
โอ้เยอะเยอะพี่จำไม่ได้แต่ค่ะ มันสึกหรอไปเยอะอยู่จ้ะ ใช่
อะไรครับใช่ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียงครับเมื่อกี้
จริงๆมันยาวไปถึงโน่น
หันหันหน้ามาแนะนำหน่อยครับ
เราก็จะไปดูว่าน้ำมันผุดขึ้นมาจากตรงไหน
อ๋อ ไม่ใช่คลองชนเหรอครับ
อืมเขายกให้ท้องถิ่นเป็นคนดูแลนะครับ แต่แต่ชลประทานก็สนับสนุนบำรุงมั้งไม่แน่ใจ
อืม อืม ทางนี้ก็คือ
ระวังนะ
<laughs> ลำลำบากแต่ละคนตรงนู้นมากเลย
ถึงแล้วถึงแล้ว
อ๋อ ผมนึกว่าตรงนี้เป็นแหล่งแหล่งชนแต่ที่จริงมันเป็นน้ำผุด หมายถึงว่าน้ำจากฝั่งนู้นหรือยังไงครับ
น้ำจากข้างล่างโน่นครับ สูบน้ำด้วยไฟฟ้าเป็นเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่
อ๋อ ตรงนู้นมีมีแหล่งน้ำอยู่ แล้วก็สูบ
เขื่อนลำปาว
อ๋อ นี่คือ น้ำจากเขื่อนลำปาวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มันก็จะผุด
อ๋อ คือไหลไปทางสองทางเหรอครับ หรือยังไง
ได้ใช่ใช่แต่คลองฝั่งนู้นมันชำรุดแล้วนะครับ มันก็จะไม่ค่อยใช้ประโยชน์ได้ ไม่ได้เท่าที่ควร
คลองนี้ยาวกี่เมตรครับ
ครับ เป็นกิโลเลยนะ
กี่กิโลครับผม
ไม่น่าจะต่ำกว่าสอง
แสดงว่าตรงนี้จะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ จะมีเช่าห่วงยางตรงนี้
<laughs> น้ำพุร้อนครับ
แล้วก็
ไม่ก็คือเราเราจะนั่งห่วงยางจุดเริ่มต้นแล้วก็จะไปสุดที่สุดอยู่ตรงนู้น
อะไร
ก็คือ ใครที่เป็นครอบครัวก็ไป
ตอนตอนที่พี่คิมเด็กๆพี่คิมมองว่าตรงนี้มันใหญ่มันน่ากลัวมากพอเราโตขึ้นมันเล็กนิดเดียวเอง
ลอยตรงนู้น
เพราะว่าพี่ตัวใหญ่
พี่ตัวเล็ก อันนี้
หมายถึงว่าตอนนี้
ตอนนี้ใหญ่มาก
ใหญ่
มานี่มานี่ นี่เขาเตรียมบอกกุ้งอย่างนี้
หมายถึงตัวใหญ่
ก็ตัวใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วไง
อ๋อ โอเคครับแค่ใหญ่แค่ตัวเหรอครับ
เดี๋ยวกอดซะเลยแชมป์นี่
<laughs>
อันนี้เราลงคลิปไหม
เอาลงคลิปอยู่
เนาะ ต้องเอาลงคลิปนะ
ตัดตัดทิ้งหรือว่าตัดลง
ฮะ
ทำไมเขาทำได้สวยจังเลย
ตัดลง
แนะนำแนะนำนะครับ ต่อไปเราจะดูอะไรครับผม
ต่อไปเราจะไปดู
ทำไมมันเป็นน้ำพุ
ที่เขาเตรียมบ่อกุ้งจะลงกุ้งแล้ว ตามมาเลยฮะ
ได้
ตามพี่ตามพิมพ์นาคำไฮมานะครับ
<laughs> หิวหนา
คือหามัน นี่ไงเขาก็จะถ่ายอย่างนี้
อ๋อแต่ก่อนตรงนี้เป็นอะไรก่อนนะครับผม
เป็น แต่ก่อนเดิมทีเป็น นาข้าวครับแล้วทีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นบ่อกุ้ง
อ๋อความลึกอยู่ที่
ความลึก อ่าไม่ควรเกินร้อยห้าสิบเซนนะครับ มาดูดินครับสภาพดิน ดินล้วนปนทรายแบบนี้จะทำให้เลี้ยงกุ้งได้ดีนะครับเพราะว่ามันจะมีธาตุอาหารในดินเยอะกุ้งก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ
อืม
กุ้งน้ำจืดนะพ่อแม่พี่น้อง
กุ้งพันธุ์อะไรครับผม
กุ้งก้ามกรามครับพันอะไรไม่รู้อ่ะ
อ่า footage footage
เออเราเดินฝั่งทางนู้นดีกว่า
เดี๋ยวขอล้างเท้าก่อน
โอ้ยสะออดนักท่องเที่ยว ระวังเด้อ
ทำไมครับ
ลื่น
รองเท้านี้ผมบุกบุกน้ำลุยไฟมาเยอะ ตามนักท่องเที่ยวให้ทันครับ
memory พอไหม
พอ
ถึงเดียวไม่ค่ะ
ขอความรู้เรื่องการให้อาหารกุ้งหน่อยได้ไหมครับ
ก็อาหารก็นี่แหละผสมแร่ธาตุเขามีอาหารสำเร็จรูป
โอ้ อ้าว เราต้องให้อาหารกุ้งเม็ดไซส์
ให้เช้าเย็นปกติให้สองครั้งสามครั้งก็แล้วแต่เจ้าของกุ้งนะครับ
ฮะ
เราก็จะให้แค่สองครั้งเช้ากับเย็นครับสำหรับที่นี่นะ เราเลี้ยงกุ้งอะไรรู้ไหมเนี่ย
กุ้งอะไรครับ
เราเลี้ยงกุ้งก้ามกรามกาฬสินธุ์นะครับไม่ใช่กุ้งกุลาดำได
มันต่างกับกุ้งทั่วไปยังไงครับ
ก็มันก็จะเลี้ยงง่ายแล้วมันก็อยู่กับน้ำจืดได้ดีครับ
นี่เหรอจอมนี่เหรอ
ไปกันเลย
ให้เลี้ยงมาที่ไหน เอาไอ้น้อยเดียวไปเลย
รออยู่ตรงนี้กลับรถรอก็ได้ ตามมาครับตามมา ไม่ต้องเดินตามก็ได้
เป็นบ่อพักอย่างเงี้ยเหรอ
รอขายปลีกใช่รอขายปลีก
อุ้ย
สอบถามครับ ระหว่างนากุ้งที่ปลูกอยู่นี้ เอ้ยที่ทำอยู่นี้กับนากุ้งที่มันมีตีออกซิเจนมันต่างกันยังไงครับ
ก็ถ้าตีออกซิเจนก็ ในความคิดคิดว่ามันน่าจะเจริญเติบโตได้ดีกว่านะครับ เพราะว่า น้ำมันมีการเติมออกซิเจน กุ้งก็จะตารอดดีเจริญเติบโตดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไปฝึกออกซิเจนกัน
ให้ติดให้ติดโชเฟอร์หน่อย แล้ว ผมมีเพื่อนเลี้ยงกุ้งอยู่ที่บางเลนนะครับ
จอดตรงนี้ได้ไหม จอด
ปรากฏว่าเขามีตาข่ายด้วยทำไมที่นี่ไม่มีตาข่ายครับ
ที่นี่ตะข่ายดักนกเหรอครับ
ครับผม
ที่นี่ไล่เอาอ่ะเทคเทคโนโลยีเทคโนโลยีชาวบ้านครับ
ที่นี่โดนยิง โดนยิงมันหมายถึงว่า ยิงนกมากิน อ๋อ ฮะ
นกทำให้เกิดความเสียหายมากเลยนะครับ ประมาณ เกือบห้าร้อยโลอ่ะไฟที่แล้ว ขอบที่แล้วสูญเสียไปประมาณเกือบห้าร้อยกิโลครับ
อันนี้เรา
จากการไม่ได้นก
จะตากทั้งหมดเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้อะไรนะ
เราจะตากเยอะแค่ไหนครับเพราะดูว่าที่นี่ใหญ่มากปึงแถวนี้
ก็เป็นบ่อเป็นบ่อไป ตามปริมาณกุ้งเราจะใส่ประมาณนี้อ่ะอันนี้บ่อนี้นะเดีย แล้วพี่จะบ่อยาว เธอถ่ายทำเดียไป ให้หมดเด้อนั้นอ่ะ ให้หมดให้หมดเลยรอบบ่อนั่นแหละ
ก็คือเทเลย
แม่เอาดิ
<laughs>
กะเอาว่ามันควรจะประมาณ บ่อที่น้องเดียใส่ประมาณ สี่พันหกร้อยตัวครับ ส่วนบ่อยาวนี้ประมาณแปดพันกว่าตัวครับ
อัตราการรอดกี่เปอร์เซ็นต์
น่าจะรอดพยายามพยายามหว่านอย่างนี้นะให้มันกระจายตัวขึ้นครับ
อีกรอบได้ไหมครับ อีกรอบโชว์โชว์อีกรอบได้ไหม
อ่ะอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับ ให้มันกระจายตัวอย่างนี้ปึ๊บ
อืม
ไม่ชน เอาละครับ หนุ่มใต้มาเลี้ยงวัวจะเป็นยังไง ดึงมันไปเออดีมาก เออมันก็จะไปเองของมัน <laughs> เต้นท่าอิงฟ้าเลย อะไรเหนื่อยมาก
ปิดคลิปหน่อยครับ ปิดคลิปหน่อย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ทำคลิปอะไรดีๆบอกเกษตรคิมพาเลาะนะคะบ๊ายบาย
แล้วก็พี่ก็ bye bye ด้วยนะ
เบียร์ไม่ต้องไปไหว <laughs> เดี๋ยวลงน้ำไปเลย บาย
ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับที่พักนะครับ เพราะว่าเรามีพ่อครัวแม่ครัวกำลังทำกับข้าวนะครับ บรรยากาศ
ไม่เอา เต้นเหรอ ไม่กรุงเทพไม่เอากรุงเทพมหานครอะไร
ครับยังไงเดี๋ยวเราจะไปอะไรนะ footage อาหารกันนะครับ
เป็นจั่งใดล่ะครับ มื้อนี้ก็เต็มอิ่มสุดๆเลยนะครับ เห็นบ่ล่ะครับว่าสนุกมากๆเลยกับข้าวก็อร่อยมากๆนะครับ เสียงคนพากย์อาจสิมีแบบว่ากรึมๆแหน่จักหน่อยตาหวานตลอดคลิปจั่งใดก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามเกษตรคิมพาเลาะไว้คลิปหน้าเราจะไปท่องเที่ยวกันที่ไหน ติดตามชมนะครับ บ๊ายบาย